ใกล้จะถึงทางออกแล้วนะฮะเราเดินผ่านน้ำตกอันนี้น้ำตกมันน้อยมากก็เป็นลำธารน้ำ มาแล้วก็ ไปตามทางใกล้ถึงทางออกแล้ว 5:15 น.นะ 5:15 ข้างหลังผมไม่น่าจะมีนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ แต่เห็นว่ายังมีขาขึ้นยังมีสตาฟ พานักท่องเที่ยวเดินขึ้นอยู่นะครับ ก็เดินตามทางกันไปนะครับ เราไม่น่าเกิน5 นาทีก็จะถึงทางออก วันนี้เดิน ไปตามทางชัดเจนนะครับ เขาไม่อยากให้นักท่องเที่ยวลงจากเขาคิชฌกูฏหลังบ่าย 4 โมงนะฮะ วันนี้ผมลงมาประมาณบ่าย 3:30 ก็ลงมาเรื่อยๆไม่รีบร้อน แต่ว่าในป่าเนี่ยมัน แสงมันหมดเร็วนะเพราะว่า ก็อย่างที่เห็นเนี่ย มันก็ป่าครึ้มพอสมควรนะครับ แต่ว่าทางเดินมันชัด ก็ไปตามทาง นะฮะ ถ้ามันมีทางแยกเขาก็มีเชือกกั้นมีผ้าผูกไว้ นะฮะก็เดินในเส้นทางมันไม่หลงหรอก เอาละ ใกล้ถึงทางออกแล้วครับ นี่ทางนี้ทางไปนะครับ ทางนี้เขาเขียนว่า ทางขึ้นเขาไม่ผ่านน้ำตกนะครับ คือว่าเราเดินมาจากตรงนี้ด้วยนะก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปตามเนี้ย ตามทางเรื่อยๆเลยนะ ขึ้นไปประมาณชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงนะครับ ทางนี้ก็ไปน้ำตกนะครับผ่านน้ำตก แล้วก็จากน้ำตกเนี้ยมันก็มีทางที่ขึ้นเขาข้างบนแล้วก็ไปบรรจบกับฝั่งนู้นได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นทางลงเขาละนะฮะ ถ้าคนเดินย้อนลงมา ก็จะต้องเดินออกมาทางนี้ทุกคนนะครับ นี่ ต้นอะไรดอกอะไรไม่รู้สวย ในป่านะฮะดอกไม้ในป่านี่สวยหมดเลย นี่ ทางเดินมันจะขนานกับลำธารน้ำครับ นี่จะถึงแล้วข้างล่าง เห็นแสงสว่าง ต้นไม้ที่นี่ที่มันเป็นต้นที่ ไม้ยืนต้นเขาก็มีป้ายติดไว้นะครับ มีศาลด้วยนะครับ นะฮะ นี่ ได้ยินเสียงลำธารน้ำชัดเลยฮะ แล้วก็ มีเชือกให้จับด้วยตรงส่วนที่มันเป็นทางชันนะครับ นี่ก็ชื่อต้นไทรนะครับ ตรงนี้ก็กำลังลงไป นะครับ ก็จับเชือกลงไป หน้าฝนก็น่าจะลื่นมากอยู่ ลำธารน้ำมันแห้งแล้วเนาะริมนี้
ตรงนี้สวยกว่าเลย
เนี่ย ป้ายบอกชัดเจนเลยนะฮะ อะไรนะครับ
ไปดูน้ำมันเหมือนมันไหลขึ้นเนินเลยนะดูดิ
เหมือนน้ำไหลขึ้นเนินเลย ทั้งที่จริงๆมันไหล มันก็ต้องไหลลงสู่ที่ต่ำนะฮะแต่ว่า จริงๆมันไหลลงที่ต่ำแหละแต่ว่า เราเดินขึ้นมาตรงส่วนที่มันเป็นทางสูงขึ้นสูงขึ้น ความรู้สึกก็เหมือนเฮ้ยน้ำมันไหลขึ้นเนินเปล่าวะโอ้ไม่ใช่ มันก็ต้องไหลลงที่ต่ำเนาะ แล้วก็เราอยู่บนเนินเนี่ยครับ เห็นไหมฮะทางเดินโคตรชัดอะ ไม่มีหลงอะ ใกล้จะถึงทางออกแล้ว
หน้าแล้งแล้วน้ำมันไม่มี
นี่ก็คือจัด แนวน้ำไหลใหม่นะฮะเอาหิน มากั้นเป็นคันดินเลย มีดินอยู่มีคันหินกั้น แล้วก็ น้ำก็จะไหลไปตามทางนี่ ก็เป็นสะพานคอนกรีตเล็กๆนะ จะข้ามไปฝั่งนี้นะครับ นี่ป้ายบอกอยู่ เนี่ยชื่อต้นไม้ด้วย ต้นซก ขานาง ต้นขานาง เนี่ย ต้นขานางลำประมาณนี้เนี่ย โอเค ต้นไม้ต้นตาเสือ มีลูกศรบอกทางไปด้วยนะครับ ถึงทางออกแล้ว โล่งๆแบบนี้แหละ ก็มีปล่องเนี่ย ปล่องระบายอะไรสักอย่าง ของการไฟฟ้าเขา ไอ้ปล่องนี้มันมองเห็นตั้งแต่ไกลเลยนะฮะ จากตรงวัดโคกกระพงเลยอะมองมาที่เขามองดีๆก็จะเห็นปล่องนี้ละ พี่น้องดูดิ แจ่มไหม เนี่ย นักท่องเที่ยวที่ลงมาถึงก่อนนะครับก็จะรออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รถที่รับส่งนักท่องเที่ยวก็อยู่ตรงนี้นะ ก็มีศาลมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้ด้วย ครับ ตอนนี้น่าจะเวลา กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้ว
5:23
5:23ถึงข้างล่าง ดูฝั่งนี้เนี่ย สวยไหม มันเห็นตั้งแต่ไกลอ่ะ เห็นตั้งแต่วัดฝั่งนู้นจนนั่งรถเข้ามา เดี๋ยวก็จะนั่งรถ ชาวบ้านออกไปนะ50 บาท นี่เขามาถึงกันก่อน ห้องน้ำมีเลยครับน้ำก็มี ขนมก็มี นี่ ก็นั่งรถกลับ มีโอกาสก็อยากให้มาเที่ยวกันนะครับเส้นทาง โบราณศึกษาธรรมชาติเชิงนิเวศนะฮะขึ้นรอยพระบาทเขาคิชฌกูฏปีนี้ จะ 2559 หมดวันที่ 7 เมษายน 7 เมษายนวันพฤหัสนะครับ มาก็เที่ยวกันนะเข้ามาทางวัดโคก ตะพง นะครับ